เอาละครับ ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยกันนะครับ มาอยู่กับ FunkyKung เช่นเดิมนะครับ เพิ่งจะอัดคลิปเมื่อกี้ไป แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมาอัดอีกคลิปหนึ่งนะครับ คลิปนี้นะครับ ผมจะมาสอนคอมโบผล โมจินะครับ ผลโมจิแล้วก็เซตตามนี้เลยนะครับ กอนฮิวแมนผลโมจิตื่น โซกิต้าหรือว่าจะคาบุสะก็ได้ แล้วก็ เอ่ออะไรนะ ดาบคู่นะครับ ดาบคู่เด้งนะ วิธีการคอมโบนะครับ ผมจะไป เดี๋ยวผมจะไปคอมโบเกาะบิ๊กมัมนะครับผม เพราะว่ามอนมันตายยากเนาะ เดี๋ยวไปคอมโบให้ดูนะครับ ก็คือ วิธีการคอมโบนะครับ ก็คือต้องใช้ความรวดเร็วนิดนึงนะครับ เพราะว่ามีโอกาสที่ศัตรูนะครับ จะสามารถที่จะกด อาร์ หนีได้ แต่ว่าคือคือคอมโบเนี้ยสามารถฆ่าเผ่าเงือกตายได้นะครับ ผมบอกเลยนะฆ่าเผ่าเงือกตายได้นะครับ แล้วก็เป็นคอมโบที่ นั่นแหละ สิบ เอ็ม ที่โดนแฮ็กไปแล้วขึ้น สิบ เอ็ม แล้วก็ ไอ ดี นี้ สี่ เอ็ม นะครับ ที่ถึง ไอ ดี นั้นน่ะอยากกู้มากเลย คือ ไอ ดี นั้นน่ะมีเกือบทุกอย่างแล้วไง แล้วโดนแฮ็กอ่ะ คิดดูสิแฮกเกอร์ ไม่อยากให้มีแฮกเกอร์เลยเนาะ คนว่าไหม โอเค มาต่อกันนะครับ คือผลโมจิตื่นอาจจะใช้เป็นมาร์ทอะไรก็ได้นะครับ ขอขอแค่ ขอแค่ตื่นทุก skill ก็น่าจะได้แล้วนะ น่าจะได้อยู่ โอเคนะครับ ถึงเกาะบิ๊กมัมแล้ว อันนี้เซิร์ฟวีเพื่อนนะครับ ยืมมาถ่ายคลิป <laughs> โอเค มาถึงแล้วนะครับผม ขั้นแรกนะครับก็คือ เอาเอา อุ๊ยเอ่อก็คือทำอย่างนี้นะครับ กด skill X โมจิแล้วก็ V โมจินะครับ แล้วก็กดกด C โมจิครับ C โมจินะ แล้วก็เอาเอาเมาส์เลื่อนไปทางนั้นแบบแบบหนึ่งแล้วก็ปุ๊บอย่างอย่างนี้ แล้วก็ อย่างนี้นะครับ แต่ว่าทำไมเซิร์ฟมัน ping มากเลยครับเนี่ย ping ping มากอะ่ะ เดี๋ยวก่อน เออเดี๋ยวก่อนนะ ping จัดเลยครับ เอาไม่ใช่ เอาใหม่นะ ก็คือ วิธีนะครับ ก็คือกด skill X โมจิเดี๋ยวผมจะพิมพ์ให้ดูรอ X X นะครับ X X V C นะครับ พอ X V C เสร็จแล้วถูกไหม X X V C นี่ดูที่แชทนะครับ X V C แล้วก็พอพอมันกระโดดลงมาใช่ไหม ก็คือทำแบบนี้ คือเราต้องรีบรีบกด skill โอดิ้ง แต่ว่าเมื่อกี้เกมมัน ping เนี่ยครับ ping อย่าง ping เลยทำไมมัน ping อย่างเงี้ยเซิร์ฟอะไรนี่ โอ้ United States ก็คือให้เป็น ซี ดี เค นะครับ ซี ดี เค เป็น Z พอ Z เสร็จใช่ไหมครับ แล้วก็เอ่อ S O U L G I T A อ่าโซกิต้านะครับโซกิต้า Z หรือว่าคาบูชา X ก็ได้นะครับ แล้วก็ God H U M A N X C Z Z ตามนี้นะครับ เนี่ย แต่ว่าคือผมทำให้ดูมัน ping อ่ะ ดูดิ อย่าง ping เนี่ย ping มากเลย โอ้โอ้ มัน ping อ่ะ เนี่ย ดูดิ อย่าง ping เลย เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะทำให้ดูเซิร์ฟปกติแล้วกัน แต่ว่าขอ ปิดเสียงก่อน เดี๋ยวเพลง เพลงมันนี่เพลงมา โอเค เดี๋ยวมาดูคอม combo ในเซิร์ฟปกตินะครับ เซิร์ฟ V อาจจะ อาจจะ ping นิดนึง อาจจะ ping ไป โอเค เอา combo เซิร์ฟปกติแล้วกัน แต่ว่าทำไมมันช้าขนาดนี้นี่ โอเค คอมโบวิธีการ combo นะครับ นี่ โอ้ย นี่ อืม รอ V ก่อน อันนี้ ping ไหม ping นิดนึงปะใช่ใช่ ping อยู่ใช่ไหมโอเค วิธีการ combo ก็คือ X อ๋อ เอา ping อีก เอา ping แล้วก็ C โมจิ อ้าว โอ้ย Z สิ Z Z Z อุ้ยดูดิ ทุกคนอย่าง ping เลย เกลียดเซิร์ฟ ping อ่ะ แอดมินจะแบนเซิร์ฟสิงคโปร์เพื่อ โอ้ ping มากเลย ทุกคน พี พี ไม่ได้แล้วแหละอย่างเงี้ย น่าจะได้อยู่ ถ้าหากต้องหา ต้องหาเซิร์ฟไม่ ping ไม่รู้จะหาเซิร์ฟอะไรแล้ว เซิร์ฟก็มีแต่เซิร์ฟ ping ping ปังปัง โอ้หาไม่ได้สักทีเลย ping แย่มากเลย เอาเป็นว่าเดี๋ยวเดี๋ยวพูดย่อๆเอาแล้วกัน เอ่ม ping จัด เอาเอาเป็นว่ากดกด X Pro X อืมเซิร์ฟ ping ไหม ดูดิ อืมก็คือกดอันนี้ก่อน ก็ก็คือกดกดกด X แล้วก็ V นานเลยก็ได้นะ แล้วก็ C C แล้วก็รีบๆ อันนี้โมจิ จึ๊บ แล้วก็ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็ปึ๊บอย่างนี้ อ่า ประมาณเนี้ย อ้าว อ้าว โผล่ไหนเนี่ยเขาเลย เนี่ย คอมโบแบบเมื่อกี้เลยนะครับ คือจะเอาไปใช้ พี วี พี ก็ได้ แต่ว่าเซิร์ฟมัน ping ไง ก็เลย พี วี พี ยากนิดนึง นะครับ ก็หรือหรือว่าจะเป็นประมาณเนี้ย โอ้ปุ๊บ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 นานๆแบบนี้ แล้วก็ ให้ damage มันถึงหมื่นก่อนก็ได้ แล้วก็ปุ๊บ ปุ๊บ แล้วก็อย่างนี้ ปุ๊บ แต่ว่าอันนี้มันไม่โดนนะ โอเคประมาณนี้ อ่า แต่ว่าเมื่อกี้มันไม่โดนนะ เอาเป็นว่า พอพอพอ x พอ x v เสร็จแล้วใช่ไหม โอเค มันอย่างนี้ อ้าวเฮ้ย โอ้ จะปิงไปไหนเนี่ย จะร้องไห้แล้วนะ กด x นี่นะ อืมทำอย่างนี้ ปึ๊บ ก็อย่างนี้ แล้วก็อย่างเงี้ย แต่ว่าเมื่อกี้ไม่โดนนะ เพราะว่า เซิร์ฟ ping ไก่อะ <laughs> หรือว่าเน็ตมันคือ ทั้งเซิร์ฟทั้งเน็ตอะ ping หมดอะ เอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันก็แบบเมื่อกี้นะ ใครเน็ตใครเน็ตเน็ตไม่ ping ก็ ก็ตามนั้นอะก็น่าน่าจะได้อยู่ แต่ประเด็นว่าเซิร์ฟมันมีโปรด้วยไง ถูกไหมเซิร์ฟมันมี เซิร์ฟมันมีโปรด้วยก็คือทุกคนน่าจะเข้าใจใช่ไหมว่าทำแบบนั้นนะ ก็คือ ก็คือ x ปึ๊บ v แล้วก็ C คือคือ C ใช่ไหมพอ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 เรากระโดดขึ้นมาแล้วก็คือกด Z แบบนี้ แล้วก็ตรงนี้ X C Z อย่างนี้ก็คือจะเป็นคอมโบ one shot แต่ว่ากดสกิล Z ค้างนะ เพราะว่าบางทีเขาเขาอาจจะเปิดเผาจะได้เป็นการชะลอเวลาแล้วก็ stun ด้วย โอเค ก็คือ ประมาณนี้สำหรับคอมโบนี้ ก็คือใช้ใช้สำหรับฆ่าฆ่าได้จริงๆ ก็คือ โอเคนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ โอเคนะครับผมไปแล้วนะครับ